สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เผยสถานการณ์สุขภาพคนอีสานพบ 3 โรคยอดฮิตมะเร็งตับเบาหวานไตวาย โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ภาคอีสานติดอันดับป่วยสูงสุดของประเทศ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของทั้ง 3 โรคมาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหาร เพื่อเป็นนกลไกในการป้องกันสุขภาพคนอีสานและคนทั้งประเทศ สสส.จึงเปิดมหกรรมตลาดนัดสุขภาพร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ โดยจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นการนำร่องก่อนเคลื่อนทัพมหกรรมตลาดนัดสุขภาพสู่ภาคอื่นๆในประเทศ พร้อมชูพันธุ์ข้าวพื้นบ้านต้านเบาหวานอย่างหอมมะลิแดงที่มีสารอาหารหลากหลายทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 เมษายน ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
จริงๆแล้วเนี่ยสสสนะครับเรา เป็นหน่วยงานที่ทำงานโดยอาศัยองค์กร ทั้งระดับบุคคลชุมชนหน่วยต่างๆนี่เข้ามาร่วมกันทำงานให้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยสสสนี่ต้องทำให้องค์กรเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาประสานงานกันขยายตัวให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าการที่จะมีสุขภาพดีเนี่ยคนอื่นทำให้ไม่ได้แต่ต้องเริ่มจากตัวเองร่วมจากองค์กรตัวเองพื้นที่ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสสสก็คาดหวังว่าอนาคตนะครับเราจะเกิดการขยายตัวของคนที่ทำงานคนที่สนใจเรื่องสุขภาพไปทั้งประเทศเลยครับ
ภายในงานจะนำตัวอย่างโครงการของภาคีเครือข่ายของสสส.ในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นต้นแบบในการขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆ จัดเวทีเสวนาถอดรหัสความสำเร็จของโครงการในพื้นที่ภาคอีสานพร้อมรับสมัครโครงการและให้คำปรึกษาในการเขียนโครงการแก่ผู้ที่สนใจอย่างเปิดกว้าง ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของงานสร้างเสริมสุขภาพอันเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่
แต่ละท่านนะครับที่ทำงานด้านสุขภาพอยู่เนี่ย ทำงานได้ดีแล้วในพื้นที่ แต่ว่าขาดการได้แลกเปลี่ยน การประสานงานเนี่ย ก็จะทำให้งานสุขภาพอาจจะอยู่ในวงจำกัด หรือว่าไม่เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับเราก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะจัดงานลักษณะที่เป็นมหกรรมสุขภาพที่เชิญคนที่ทำงานตัวจริงเอาโครงการดีๆที่ทุกคนยอมรับนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนกันผมคิดว่าการที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้งานสุขภาพมันเกิดการพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งได้ส่วนที่2คือว่าเราต้องการให้คนใหม่ๆคนที่มีศักยภาพคนที่มีความสนใจเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเห็น เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็มาร่วมกันเป็นภาคีเป็นเครือข่ายกันในการทำงานต่อไปครับ
จุดที่ภาคีแต่ละภาคีเข้ามาร่วมกันเนี่ยนะครับ โครงการนี้นะครับจะสามารถดำเนินการไปได้ด้วยดีถ้าหากมีตัวกลางก็คือสสสเนี่ยนะครับมาดำเนินการให้แล้วก็ ดึงแต่ละภาคีเนี่ยมาเชื่อมประสานกันนะครับถ้าหน่วยงานทุกหน่วยงานมีความจริงใจให้กับกันและกันนะครับสามัคคีกันพัฒนาร่วมกันร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาไม่ถึง4 ปีครับแค่ปีเดียวเนี่ยก็สามารถมีความสุขได้นะครับทั้งจิตใจทั้งร่างกายอารมณ์แล้วก็สังคมก็จะมีความสุขไปด้วยครับ
ก็มีความรู้สึกว่าทุกคนสนใจสุขภาพกันเยอะค่ะ ไม่เฉพาะแค่เมืองสุรินทร์แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าคนโคราชเองเขาก็มีความสนใจเยอะกว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงทรัพยากรอาหารตรงนี้
หากทุกคนรู้จักป้องกันสุขภาพตนเอง ใช้กายและใจเป็นส่วนหนึ่งของงานสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งนอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้ว ยังสร้างการพึ่งพาตนเองให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งประเทศด้วย ในอีก 4 ปีข้างหน้า จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะมีร้อยเมืองพันองค์กรและ1 ล้านคน ที่จะร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ได้อย่างแน่นอน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ